ถ้าเราย้อนเวลากลับไปราว ห้าสิบ ล้านปีก่อน โลกของเรานั้นแตกต่างจากทุกวันนี้อย่างสิ้นเชิง ในป่าดึกดำบรรพ์เขียวชอุ่ม มีสัตว์ตัวเล็กๆ ขนาดประมาณสุนัขพันธุ์จิ๋ง มันมีนิ้วเท้าหลายนิ้ว วิ่งเร็ว และระมัดระวังทุกฝีก้าว สัตว์ตัวนั้นคือบรรพบุรุษของม้า ชื่อว่าอีโอฮิปปัส มันไม่ใช่ม้าตัวสูงใหญ่และสง่างามอย่างที่เรารู้จัก แต่เป็นเพียงสัตว์เล็กๆ ที่วิวัฒนาการตามสภาพแวดล้อมของโลกในยุคนั้น จนกระทั่งโลกแห้งขึ้น ป่าเริ่มลดลง และทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เริ่มก่อตัว ทุ่งหญ้านี่เองที่ทำให้ม้าต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมด จากสัตว์ที่มีหลายเล็บ กลายเป็นสัตว์ที่มีกีบเดียว เพื่อให้วิ่งได้เร็วกว่าเดิม วิ่งไกลกว่าเดิม และรอดจากผู้ล่าที่น่ากลัวกว่าเดิม เวลาผ่านไปเป็นล้านล้านปี ม้าค่อยๆ โตขึ้น ขาที่ยาวขึ้น ทรงพลังขึ้น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเร็วและความอดทน และสุดท้ายมันก็เดินทางมาถึงยุคที่มนุษย์เริ่มมีชีวิตเป็นสังคม เริ่มสร้างชุมชน เริ่มตั้งรกราก และเริ่มมองหาสิ่งที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการดำรงชีวิต ในช่วงแรกมนุษย์ล่าสัตว์ทุกชนิดที่หาได้ รวมถึงม้าด้วย ม้าถูกล่าเพื่อนำเนื้อมาทำอาหาร และบางครั้งก็ใช้กระดูกหรือหนังเพื่อนำไปทำเครื่องมือ แต่แล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มเปลี่ยน สิ่งที่มนุษย์เห็นในม้าไม่ได้มีแค่อาหารอีกต่อไป พวกเขาเห็นพละกำลัง ความเร็ว และความสามารถที่จะพาเขาไปไกลกว่าที่เคยไป การเชื่องม้าในยุคแรกนั้นยังเป็นปริศนา แต่หลักฐานชี้ว่ามันเริ่มขึ้นราว ห้าพันห้าร้อย ปีก่อน ในดินแดนแถบเอเชีย ผู้คนเริ่มเลี้ยงม้า เริ่มรีดนมม้า เริ่มใช้มันลากรถ และเริ่มมีความเชื่อว่าม้าเป็นสัตว์พิเศษ เมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักขี่ม้า โลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะนี่ไม่ใช่แค่การมีเพื่อนสี่ขา แต่มันคือการได้เครื่องจักรแห่งความเร็ว ในยุคที่ยังไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีล้อเหล็ก ไม่มีถนนลายาง ม้าคือวิศวกรรมธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุด และมนุษย์กำลังเรียนรู้วิธีใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ การเดินทางไกลของมนุษย์จึงเริ่มเร็วขึ้น การค้าขายเริ่มขยายวงกว้าง ผู้คนจากที่อยู่ห่างไกลหลายร้อยกิโลเมตร สามารถพบกันได้ เพราะพวกเขามีม้า อารยธรรมเริ่มก้าวกระโดด และม้ากำลังจะกลายเป็นกุญแจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างบนโลกใบนี้ เมื่อมนุษย์เริ่มคุ้นเคยกับม้า ความสัมพันธ์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเดินทางหรือการค้าขาย แต่มันขยายไปถึงเรื่องที่กำหนดชะตาของอารยธรรมหลายแห่ง นั่นคือสงคราม กองทัพที่มีม้าย่อมเหนือกว่ากองทัพที่เดินเท้า เพราะม้ามอบความเร็ว พละกำลัง และพลังทำลายล้างที่ยากจะรับมือ อารยธรรมโบราณอย่างชาวมองโกล อียิปต์ เปอร์เซีย กรีก จีน ต่างก็พัฒนาวิธีใช้ม้าในสงครามอย่างหลากหลาย ชาวเฮตไทและอียิปต์ใช้รถศึกเป็นนวัตกรรมที่ทำให้การรบเปลี่ยนโฉม รถศึกทำให้การโจมตีเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ทหารถือธนูสามารถยิงได้แม่นยำขึ้น และสนามรบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในทุ่งหญ้าเอเชียกลาง ชาวมองโกลกลายเป็นชนเผ่าที่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือน เพราะพวกเขามีทักษะการขี่ม้าที่เหนือชั้นกว่าชนเผ่าใด ๆ นักรบมองโกยิงธนูบนหลังม้าได้แม่นยำ ราวกับใช้แขนของตนเอง ม้าของพวกเขาอึด กินน้อย เดินทางไกลได้ และไม่เลือกที่อยู่ กองทัพขนาดเล็กของมองโกจึงสามารถทำลายกองทัพมหาศาลของอาณาจักรอื่น เพียงเพราะพวกเขามีม้าที่ถูกฝึกมาอย่างยอดเยี่ยม ทำให้จักรวรรดิมองโกกลายเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ในยุโรป ยุคอัศวินถือกำเนิดขึ้น ความงดงามของเกราะเหล็ก ดาบ โล่ และม้าเพศผู้ที่ถูกฝึกให้วิ่งทะลุแนวศัตรูทำให้ม้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูง การครอบครองม้าคือการครอบครองพลังอำนาจและเกียรติยศ อาณาจักรกรีกเองก็ใช้ม้าเช่นกัน อเล็กซานเดอร์มหาราชมีกล่าวกันว่า หากเขาไม่มีม้าคู่ใจอย่างบูเซฟาลัส ประวัติศาสตร์เพียงเล็กน้อยอาจไม่เป็นอย่างที่เราเห็น ทัพม้าทำให้เขาสามารถบุกทะลวงศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และสร้างอาณาจักรที่ทอดยาวจากกรีกไปถึงอินเดีย ในจีน ราชวงศ์ต่างๆ ใช้ม้าในการรักษาเส้นทางสายไหม เพื่อคุ้มกันพ่อค้า ส่งสาร และปกป้องพรมแดน การสร้างกำแพงเมืองจีนส่วนหนึ่งก็เพื่อสกัดกั้นชนเผ่าขี่ม้าเร่ร่อนที่โจมตีเข้ามา ม้ากลายเป็นเทคโนโลยีเชิงทหารที่ทรงพลังที่สุดก่อนยุคปืน และเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนชะตาเมือง ชาติ และจักรวรรดิทั่วโลก แต่ไม่ใช่แค่ในสงครามเท่านั้น ม้าคือหัวใจของการค้าข้ามทวีป พวกมันลากรถบรรทุกสินค้า บรรทุกเกลือ ผ้าไหม โลหะ และของมีค่าจากดินแดนหนึ่งไปยังอีกดินแดนหนึ่ง โลกเริ่มเชื่อมต่อกันมากขึ้น และม้าคือสะพานเชื่อมความเจริญของมนุษย์ในทุกพื้นที่ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคเครื่องจักร รถไฟ รถยนต์ และเครื่องยนต์สันดาป บทบาทของม้าในฐานะพาหนะลดลง หลายเมืองหยุดใช้ม้าในการขนส่ง และกองทัพก็ไม่จำเป็นต้องมีทหารม้าอีกต่อไป แต่แม้เทคโนโลยีจะแทนที่ม้าในงานหนัก ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับม้าก็ไม่ได้จบลง ในหลายประเทศ ม้ายังเป็นหัวใจของวัฒนธรรม ในมองโกเลียเด็กอายุเพียงห้าขวบสามารถขี่ม้าได้คล่อง ที่นั่นม้าไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเพื่อน เป็นสมาชิกของครอบครัว และเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ในสเปนและโปรตุเกส ม้าคือศิลปะ คือการเต้นรำ คือการแสดงออกของวัฒนธรรมอันยาวนาน ในอเมริกาใต้ คาวบอยหรือกัวโช ใช้ม้าเป็นส่วนหนึ่งของงานประจำวัน ผูกพันกับพื้นที่กว้างใหญ่ของทุ่งหญ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในกีฬาอย่างโปโลหรือการแข่งม้า ความเร็วและความสง่างามของม้ายังคงสร้างความตื่นเต้นให้มนุษย์เสมอ ในด้านจิตวิทยา ม้าถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการบำบัด เพราะความสงบนิ่งของมันทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลาย และเรียนรู้วิธีเข้าใจอารมณ์ของตนเองมากขึ้น แม้โลกสมัยใหม่จะเต็มไปด้วยเครื่องยนต์ แต่ม้าไม่เคยหายไปจากใจมนุษย์ เราไม่ได้มองมันเป็นแค่สัตว์ใช้งานอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่คอยเดินเคียงข้างเรา ตั้งแต่วันที่เรายังไม่มีเมือง ไม่มีถนน ไม่มีภาษา จนถึงยุคที่เราเดินทางไปนอกโลกแล้วตาม ม้า คือเพื่อน คือแรงผลักดัน คือสัญลักษณ์ของอารยธรรม
และคือสิ่งเตือนใจว่าความเจริญของมนุษย์หลายส่วน ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมนุษย์ลำพัง แต่เกิดขึ้นเพราะเรามีผู้ช่วยสี่ขา ที่ยืนอยู่เคียงข้างเรามายาวนานกว่าที่เราจะจินตนาการได้